ជំរាបសួរ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ นี่ให้พี่มาทับวัวให้นะครับ วันนี้เป็นวัวสาวนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ แต่มันอ้วนนะครับนี่ดู <laughs> ดูมันหายใจเสียงยังดังเลยครับ พี่แกกำลังน่าจะเลือกน้ำเชื้อพันธุ์วัวหรือเปล่า พาไปดูอุปกรณ์สักหน่อย
ใส่บรามันให้ด้วย
โอ้ พี่บอกว่าใส่บรามัน บรามัน บรามัน
ใส่ตัวนี้
สติงเรย์ ไปตามไปดูพี่แก วัวสาวนะครับ ท้องแรก
เฮ้ย ស្មៅទេល្អ
โอ้ มดกัด ยืนตรงที่มด เสร็จเรียบร้อยนะครับ
อมลิงเลย อมลิงเลย
มันขึ้นหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ยอมให้ตัวผู้ใกล้ ต้องใช้วิธีผสมเทียมเอา ถอยหลังวะ เอ็งจะไปทำไมข้างหน้า ตัวใหญ่นะ อ้วนด้วย
โอ้ย แม่ขี้กระโดด เข้าไปทางนั้น อย่าพัดลงกระโดดเหรอ
ตัวอื่นของที่บ้านเรานู้นครับ กินอยู่ด้านหลัง สำหรับคลิปนี้ก็ตอนนี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ